ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยลูกค้าเข้ามาเช็คอะไรมากที่สุดคะ
ก็มาเช็คเรื่องแอร์ไม่ค่อยเย็น แล้วก็แอร์มีกลิ่น
แล้วเวลาเราเช็คเรื่องแอร์เนี่ยส่วนมากพี่ช่วยเช็คอะไรให้ลูกค้าบ้างคะ แล้วก็ทำอะไรบ้าง
เบื้องต้นเราก็จะถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นเราก็จะเช็คน้ำยา เช็คกรองแอร์สกปรกไหมครับลมออกแรงไหมแต่ถ้าเกิดมันสกปรกเนี่ยเราก็มีเครื่องล้างตู้แอร์โดยที่เราไม่ต้องถอดไม่ต้องรื้อเยอะ
ไม่ถอดไม่รื้อออกมาแล้วล้างใช้อุปกรณ์แบบไหนคะ
ครับเราจะมีตัวสายยางที่ เล็ก เราก็จะถอด blower ทำความสะอาด แล้วก็จะใช้ตัวสายยางนี้ร้อยเข้าไปเพื่อทำความสะอาดในคอยล์เย็นครับผม
ก็คือไม่เหมือนสมัยก่อนว่าต้องยกถอดเครื่องออกมาล้าง
ต้องยกออกมาทั้ง
ก็คือมีอุปกรณ์เล็กเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องรื้อเครื่องออกมา
ใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดลูกค้ามารู้สึกว่ามีกลิ่นอาบแอร์ไม่ฉ่ำเนี่ย ตอนนี้เรามีทำอะไรให้ลูกค้าบ้างเอาแบบ full package เลยค่ะ
แพ็กเกจก็จะมีล้างตู้นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ด้วย ก็มีตัวน้ำยาตัวนี้เป็นตัวน้ำยาทำความสะอาดครับผม และตัวนี้ก็เป็นตัวฆ่าเชื้อครับผมแล้วฆ่าเชื้อเสร็จแล้วจะใช้น้ำอุ่นเข้าไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็โดยมีตัวนี้ตบท้ายด้วยตัวอบโอโซนหอมเลยครับผมทีหลังจากนั้นเราก็จะทำความสะอาดคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็มีการเช็คน้ำยาให้ครับผม
และสำหรับลูกค้าทุกท่านที่นำรถเข้าเช็คที่ AMG Auto Service ท่านจะได้ตรวจเช็คฟรี 28 รายการ พร้อมรับคูปองส่วนลด 25%สำหรับใช้ในครั้งถัดไป และสำหรับใครที่อยากจะคลายร้อนล้างตู้แอร์เพียงตู้ละ 1,800 บาท ฟรีไปเลยแว็กเติมน้ำยาแอร์และอบโอโซนค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะ ใครที่อยากจะเช็ครถนะคะ รีบจองคิวกันเข้ามาเลยค่ะที่ AMG Auto Service สำหรับใครที่ชอบโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้และคอนเทนต์ดีๆ จาก AMG Auto Service อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow เพจเอาไว้นะคะ